อย่าทำเป็นเวลา ถ้าทำเป็นเวลา นะมันไม่ทัน มันไม่พอใช้ มันไม่ทันกิเลส แต่การมาอยู่ที่นี่ ออกจากบ้านจากเรือนมาแล้ว เราไม่มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่แต่ทำความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเป็นสิ่งวิเศษ วิเศษมาก วิเศษยิ่งกว่าเงินทอง ทรัพย์สินทุกอย่าง ถ้าเราทำ ไม่ต่อเนื่องนะ มันยากที่จะเจอตัวรู้สึกตัวที่ ท่านหลวงพ่อเทียนสอน มันเจอไม่ได้ ถ้าใครเจอตัวรู้สึกตัวนะ หลังจากนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยแหละ ไม่ทุกข์เลยแหละ อันนี้เราทำเป็นเวลา ความ ลืมตัวมันมากกว่าความรู้ตัว ท่านหลวงพ่อเทียนว่าคนจริงรู้ของจริง ถ้าเราเป็นคนจริงจริงๆนะ ง่ายหมด อย่าเลือกกาลเลือกเวลา ท่านหลวงพ่อเทียนท่านมาต่อพุทธศาสนายุคนี้โดยตรง ความรู้สึกตัวตัวเดียว ทำจริงๆทำให้ต่อเนื่อง อย่างเราเดินจงกรมนะ ก็พอรู้ พอจะเข้าศาลาก็ลืมละ จะเดินมาเข้าศาลาก็ลืมละ เปิดหนังสือก็ลืมแล้ว สวดมนต์ก็ลืมละ พอเลิกจาก รู้สึกตัวไปกุฏิก็ลืมละ ทำยังไงไม่ให้ลืม แค่นั้นเอง อย่าอยากแก้อะไรอย่าอยากดีอย่าอยากได้ อย่าอยากอยู่เหนือเวทนาอย่าอยากออกจากเวทนา มันเป็นไปไม่ได้ เวทนามันนะ มันมีทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละเวทนา นิวรณ์ก็เยอะ เวทนาก็เยอะ ความคิดก็เยอะ ไม่ต้องอยากแก้สิ่งเหล่านั้น แก้ไม่ได้ อย่าคุยกัน อย่าสอนกัน มันสอนไม่ได้ ทำความรู้สึกตัวอย่างเดียวแค่นั้นเอง ความรู้สึกตัวถ้ามันเป็นจริง มันเจอจริง มันใช่ทางจริง เท่านั้นนะก็สบายแล้ว ที่เรามี กฎระเบียบวินัยว่าห้ามคุยกัน เราก็ไม่เชื่อ เพราะอะไร นั่นแหละทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน มันออกมา ห้ามคุยก็คุย ห้ามพูดก็พูด ไม่มีใครสอนใครได้นะ ที่ป้าพิกุลพูดไม่ใช่สอนนะ ถ้าสอนได้ป้าพิกุลก็สอนสอนสอนแล้วก็จบแล้ว ไม่ต้องมา อดหลับขับตานอน ไม่ต้องมาอดข้าวอดน้ำ ร้อนก็ไม่ได้อาบอยากก็ไม่ได้กินอย่างนี้หรอก มันสอนไม่ได้ แต่บอกได้ บอกให้ทำรู้สึกตัว เหมือนหลวงพ่อเทียนบอก ป้าพิกุลนะ เจอหลวงพ่อเทียน 2-3 ครั้งไปปฏิบัติธรรม ครั้งแรกนั่นแหละ ท่านเรียกไป หา 2-3 ครั้ง ท่านพูดคำเดียว รู้สึกตัวตัวเดียวนะ ไม่รู้ก็ให้มันรู้นะ ทำจริงๆนะ ทำให้ต่อเนื่องนะ ตั้งแต่หลับจนตื่น แค่นั้นนะ เราทำงานก็รู้สึกตัวได้ เราไปไหนมาไหนเราก็รู้สึกตัวได้ เราพูดเราคุยก็รู้สึกตัวได้ แต่พวกเราไม่ทำ นะส่งจิตออกนอก มานี่มาต่างคนต่างมาสอนตัวเอง สถานที่ ที่นี่มันเอื้อทุกอย่าง คุณไม่ต้องมาหาข้าวหาน้ำทาน มีให้หมด นะ สถานที่ก็มีข้าวน้ำก็มี ที่พักอาศัยมีให้หมด ให้มีแต่ทำความรู้สึกตัวตัวเดียว มันง่ายมากเลย แต่ใจเรามันไม่เอาจริง ในพระสูตร สติปัฏฐานสูตรในหนังสือนี้7 วันขึ้นไปเท่านั้นแหละ นะ ถ้าเข้าใจแล้วมันจะทำของมันเองตลอด ไม่ว่าไปตลาด ไม่ว่า ทำงานทำการเนี่ย นะ ไม่ยากหรอกยากตรงที่เราไม่เอาจริง ไม่ศรัทธา ไม่เลื่อมใสจริง เห็นตัวเองก้าวทีละก้าวทีละก้าวแค่นั้นเอง เอาก้าวเดียว ก้าวลงไปรู้สึกก้าวลงไปรู้สึก มันลืมก็เริ่มต้นใหม่มันลืมก็เริ่มต้นใหม่มีแค่นี้ เราไม่มีสิทธิ์เอาทุกข์ออกมาเราไม่มีสิทธิ์ออกจากเวทนาได้ มีเวทนา แต่ถ้ารู้สึกตัวอยู่เวทนามันไม่เข้าไปในจิต ไม่ต้องไปทำอะไรมันไปทำโน่นทำนี่หาเรื่องมากไปเรื่อยๆ สร้างสถานการณ์ ให้วุ่นวาย ทำซื่อๆทำจบทำจบแค่นั้นนะ รู้สึกตัวก็จบรู้สึกตัวก็จบมันคิดก็อย่าไปสนใจมันมันปวดไม่ก็อย่าสนใจมันทนอย่างเดียว ที่ป้าพิกุลเอาบารมี10ประการ มา ให้สวดทุกวันเนี่ย เพื่อให้ตรวจสอบตัวเองว่า ทำจริงหรือยัง ถ้าทำไม่จริงมันจะได้อะไร ธรรมะเป็นของจริงเป็นของสูงสุดของความเป็นมนุษย์ ทำจริงได้ทุกคน ทำบ้างไม่ทำบ้างไปบ้านก็เลิก ไปบ้านก็เดินไม่ใช่ว่าคนไม่เดินถ้าหลวงพ่อเทียนนะเป็นยอด แห่งครูบาอาจารย์ ท่านเอาการเดินมา ให้เราเป็นหลัก ใครจะไม่เดิน อยู่บ้านก็เดินค้าขายก็เดินทำงานก็เดิน มือก็เหมือนกัน ทำไมท่านให้สร้างจังหวะ ให้มันชำนาญในการเคลื่อนไหวมือ เวลาจับอะไรรู้สึกเลยทำอะไรก็รู้สึกเลยทำอะไรก็รู้สึกเลย ถ้ามันติดแล้วมันเป็นเองเลย อันนี้มันไม่ติด จะไปเอานั่นออกได้นั่นบ้างเห็นนี่บ้าง อันนั้นบ้างอันนี้บ้าง ในเรานี่มีแต่กิเลสมีแต่ทุกข์ ไม่มีอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่ากายเป็นรังของโรคกายเป็นก้อนทุกข์ กายเป็นของไม่สะอาดมีแค่นี้ เราทุกข์เพราะกายทุกข์เพราะขันธ์ห้าทุกข์เพราะทั้งหมดนี่ แต่เราไม่ฝึกใจ เรามาฝึกใจ ฝึกใจเพื่อไม่ให้ทุกข์กับขันธ์ห้าเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์หมด ไม่ต้องคุยใครเห็นตัวเองเดินทีละบาททีละก้าวทีละก้าว ไม่ต้องคุยไม่ต้องไปทักไปถามกันหรอก ต่างคนต่างทำ เขาให้กวาดใบไม้ก็รู้สึกตัวเขาให้ถู ศาลาก็รู้สึกตัวเขาให้ทำอะไรเราก็รู้สึกตัว มันต้องฝึกกับการกับงาน ปฏิบัติได้ให้ผลละได้ ไม่ จำกัดการ พระพุทธองค์ท่านก็ สอนอย่างนี้ไม่ได้สอนอะไรไม่ให้วิเศษวิโสอะไรหรอก ให้มีสติกำหนดรู้แค่นั้นเอง อย่างเดียวนี่แหละ มันคิดมากเลยก็ช่างมันรู้สึกตัวไว้ มันฟุ้งก็รู้สึกตัวไว้มันปวดก็รู้สึกตัวไว้มันร้อนก็รู้สึกตัวไว้มันหนาวก็รู้สึกตัวไว้ แค่นั้นเอง จับหลักเดียว ไม่ต้องไปเอาฌานเอาญาณเอาอันนั้นอันนี้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเห็นนั้นเห็นนี่เห็นแสงเห็นสีไม่ต้อง ทำให้มากเจริญให้มาก ทำตลอดให้เห็นแต่ตัวเองก้าวเห็นแต่ตัว เองทำขณะหนึ่งขณะหนึ่งแค่นั้นเอง นะ ไม่ยากหรอก ทำอย่างเดียว อย่าคุยกันอย่าสอนกัน เราไม่ใช่มาสอนใคร เรามาฝึกตัวเอง ไม่มีใครแน่หรอกต่างคนต่างแย่ทั้งนั้นแหละมาอยู่ด้วยกัน ป้าพิกุลทำมา30 กว่าปี ก็เลยยังเดินทางอยู่ ป้าพิกุลไม่ได้มาเอาใครนะ ไม่ได้มาสอนใครแต่เดินทางมานาน เดินทางมาไกลมาก ยังไม่จบ นะเพียงแต่ไม่ให้ท่านหลงประเด็น ไม่ให้หลงรู้ อย่าสำคัญมั่นหมายอะไร ทำจบทำจบไป ทำตั้งแต่ตื่นจนหลับ ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวไหมถามตัวเองเลย เข้าห้องน้ำรู้สึกตัวไหมแปรงฟันรู้สึกตัวไหม ล้างหน้าล้างตารู้สึกตัวไหม แล้วออกจากนี่มาศาลามาเดินจงกรมเนี่ยรู้สึกตัวไหม ให้สอนตัวเองตลอดคนมันสอนยาก แต่ถ้าเราจะสอนจริงๆก็ไม่ยากกัน แต่ส่วนมาก เราลืมตัวลืมสอนตัวเอง ถ้ามันติดแล้วมันติดนะ เราต้องดูคนทางโลกเขาฝึกอะไรเขาฝึกจริง ไม่ใช่ฝึกเล่นๆนี่ขนาดเรื่องภายนอกนะ ไปดู ที่เขา เล่นใน YouTube หรือใน อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะ เขาฝึกจริงไม่ใช่ฝึกเล่น ถ้าใครฝึกธรรมะอย่างนี้จริงหลุดพ้นทุกคน แต่เขาไม่เห็นความสำคัญของธรรมะ เขาสำคัญ ของ ลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงเงินทอง ไม่ได้ผิดนะที่ว่าไม่ได้ว่าเขา เขาอยากเด่นอยากดัง ไปดูนักมวยนะต่อยจนหน้าแตกเลือดแตก พิการก็มี ยังไงก็ต้องทำ เขาก็ได้แชมป์จริง สู้ตายแพ้ก็เอาอีกแพ้ก็เอาอีกซ้อมทั้งวันทั้งคืน เราล่ะ ทำขนาดไหน แค่นี้หรือลำบาก แค่นี้หรือกลัว แดดก็ไม่ได้ตากฝนก็ไม่ได้ตากหามก็ไม่ได้หามหาบก็ไม่ได้หาบ ถึงเวลา เขาก็มีข้าวมีน้ำให้พระพุทธเจ้าเลี้ยงหมด ผู้มีใจบุญเขาก็ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์เขาหามาให้หมด เราทำเรื่องเดียวอะ ยากที่ไหน พิจารณาดีๆ ทำตลอดเวลา อย่าสนใจ เด็กที่มันเสียงดังเล่นกันนะเอาไม้ตีมันเลย นะมาแล้วมาเสียงดังแล้วแบบ มาโวยวายไม่ได้ สถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่เด็กจะต้องมาโวยวาย ทำง่ายๆรู้ง่ายๆแค่รู้สึกตัวจบรู้สึกตัวจบแค่นั้นมันคิดก็รู้สึกตัวไว้อย่าไปห้ามมันอย่าไปแก้มันมันทุกข์ก็รู้สึกตัวไปรู้สึกตัวไปแค่นั้น ทำจริงๆทุกข์มันก็หนีหมดแล้วถ้าเรามีสติ เรารู้สึกตัว ถ้าเราไม่มีทุกข์มันก็ ทำเราขี่คอเรา นะง่ายๆแค่นี้ อย่าไปทำให้มันยาก ไม่ต้องทำนั่นทำนี่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาไม่มี มันเป็นอย่างนี้แหละให้อยู่กับมันให้ได้ โดยทำความรู้สึกตัวอยู่ นะตั้งใจมาแล้วเอาเต็มที่ไม่มีใครตายสักคนก็แล้วกัน ป้าอยู่กับคนมา38 ปีละ มีแต่ดีไม่มีข้อเสียแต่คนทำไม่จริงก็เสียตลอด อย่าไปคิดว่ามาอยู่วัดแล้วดีนะทำไม่จริงไม่มีดี บางคนเร็วกว่าเดิมก่อน เพราะว่าทำไม่จริง อวดรู้ อวดเก่งว่าฉันได้ฉันดีแล้ว พวกนี้ไม่ได้ หลงตัวเอง มันไม่จบหรอก จบเมื่อไหร่ หมดลมหายใจ รู้ไหมกิเลสไม่ได้หายจากเรานะ เพราะเรามีสติมันทำอะไรเราไม่ได้ เรารู้ตื่นอยู่เสมอเนี่ย กิเลสเต็มหมดเข้าเราไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น ท่านหลวงพ่อเทียนเนี่ยสอนง่ายที่สุด รู้สึกตัวตัวเดียว นะ วันนี้ก็ ให้ข้อคิดนะ มาแล้วอย่าประมาท รีบ กอบโกยรีบทำ